สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่องรุ่นธรรไม Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านเฟอร์นิเจอร์น้องเสือ จังหวัดปทุมธานีคลอง10นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูสุดยอดไม้นะครับผม ไม้มะค่าแผ่นเดียวนะครับ ขนาด 208 เซนนะครับ ยาว 280 นะครับหนึ่งในไทยนะครับ ผมที่บอกว่าเป็นตั๋งนะครับ ตอนนี้นะผมที่ผมว่านะ น่าจะเป็นติด1ใน3ผมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ผมไม่รู้นะว่าจะมีใหญ่กว่านี้หรือเปล่านะครับผมแต่ผมบอกว่าตัวนี้นะผม อาจจะใหญ่ที่สุดในไทยแล้วนะครับ เพราะอยู่ด้านหลังผมนะครับผมนี่ ผมไม่รู้นะครับ อาจจะใหญ่กว่าผม หรือยาวกว่าผม ผมไม่รู้ครับ แต่ไม้ที่ผมได้ในวันนี้นะผมบอกว่าทั้งใหญ่นะครับ ผมขนาดที่กำลังสวยเลยคือ2เมตร8เซนนะครับผม คือซ้ายขวาเนี่ยวัดเลยครับ2เมตร8เซนแล้วก็ด้านบนถึงด้านล่างเนี่ยคือ280ผมแล้วหน้าสวยมากนะผมแล้วมีลายที่แปลกมากนะผมก็ก่อนจะไปรับชมนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลูกค้าไม้ด้วยนะครับ ผมจะบอกว่า คลิปนี้เนี่ยผมสำหรับคนชอบไม้ผมไม่ควรพลาดนะครับผมไปเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูเฟอร์นิเจอร์ไม้สวยๆครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูใกล้กันนะครับ นี่คือโฉมหน้าของตั๋งไม้มะค่านะครับ ที่เขาบอกกล่าวกันว่า อาจจะเป็นที่หนึ่งในไทยนะครับที่ทุกคนนะผมอาจจะตกใจเลยว่าโอ้โหเป็นไม้ต่อหรือเปล่าไม่ใช่ไม้แผ่นเดียวหรือเปล่าไม่ใช่ไม้มะค่าบ้านเราหรือเปล่าผมจะบอกว่า เป็นชาวบ้านนะครับ ผมเป็นชาวบ้านคนธรรมดานะครับ ที่เขาซื้อมาไว้เมื่อสมัยก่อนนะครับ นี่ครับ นี่คือไม้มะค่าแผ่นเดียวนะครับ แล้วลายนะผมลวดลายนะผมนี่คือเป็นหนึ่งในลายของไม้มะค่านะครับ ผมไม่ทราบว่ามันเกิดน่าจะเกิดจากแร่นะผมแร่ธาตุนะครับ แบบนี้นะครับ ผมเขาก็จัดเป็นหนึ่งในลายของไม้มะค่าเหมือนกันนะครับ แต่คือเขาหายากนะผมหายากกว่าปุ่มนะครับ มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อแบบว่านี่ครับลายไฟแบบนี้นะครับผม เกิดขึ้นไม่บ่อยนะครับ สัก100ต้นจะมีสักต้นหนึ่งหรือเราไม่ค่อยเจอกับพวกชุดไม้รับแขกผมจะเจอกับชุดโซฟานะผมไม่มากนะครับ แบบนี้ผมบอกว่าใหญ่ด้วย ยาวด้วยนะผมแล้วก็ หน้าสวยมากนะครับ นี่ครับซ้ายนะผมไปขวานะครับ208เซน สูงด้านบนนะครับด้านล่างไปด้านบนเนี่ย280นะครับ สุดยอดในไทยนะผมบอกว่าตัวนี้นะครับ ไม้ไม่ต่ำกว่าพันปีท่านผู้ชมลองเชื่อผมไหมครับผมว่าไม่ต่ำกว่าพันปีนะผมนะ หรือหลักประมาณ500ขึ้นนะผม500ขึ้นนะครับเพราะไม้เนี่ยถ้าคุณลองสังเกตนะครับ ซ้ายกับขวา หน้ากับหลังแต่ด้านบนด้านล่างเนี่ยกระพี้เขายังไม่ติดนะผมไม่มีกระพี้ติดเลยนะครับกระพี้ไม่ติดเลยเขาบอกว่าแสดงว่าต้นไม้ต้นนี้นะผมจะใหญ่กว่านี้นะผมใหญ่กว่านี้นะครับ ตอนนี้เขาเป็นต้นอยู่นะครับ ตอนนี้เขาเป็นต้นอยู่เขาจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านี้นะครับ ผม นี่ครับเป็นลวดลายสวยงามนะครับผมแล้วก็จะมีดราม่ามาตลอดนะครับว่า โอ้ต้นไม้น่าจะอยู่ น่าจะอนุรักษ์เป็นต้นไม้ไว้นะผมพูดเลยนะครับผมเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์มือสองนะครับผมแค่อนุรักษ์เป็นเฟอร์นิเจอร์เอาไว้นะครับ คือผมไม่ได้ไปตัดนะผมไม่ได้คือเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เป็นคนที่ไปประมูลไม้หรือสัมปทานไม้นะครับผมเป็นแค่ ร้านเฟอร์นิเจอร์มือสองนะผมแค่อนุรักษ์เรื่องไม้เก่าไว้นะครับผมก็คืออาจจะมาเผยแพร่ให้กับคนที่รักไม้ชอบไม้ผมได้เห็นได้ซื้อขายได้เก็บสะสมครับผมไม่ได้แต่ผมไม่ได้ตัดผมไม่ได้เป็นคนตัดนะผม ต้นอย่างนี้นะครับเขาคงจะไปตัดเมื่อมาสัก70 ปี 80 ปีที่แล้วนะครับผมแล้วก็ อาจจะบางคนก็อาจจะมีร่องรอยการเขาเรียกว่าอะไรมีคุณภาพเดิมหรืออาจจะผุพังหรืออาจจะไปใช้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเฟอร์นิเจอร์อย่างอื่นนะผมแต่ตัวเนี้ยเขาทำมาเป็นตั๋งนะครับเนี่ย เรียกว่าเป็นตั๋งนะครับตั๋งไม้แผ่นเดียว เดี๋ยวไปดูความสวยงามกันเลยครับผม นี่ครับเมื่อเทียบกับคนนะครับเนี่ยผมกลางแขนยังแทบจะไม่มิดนะ ใหญ่ไหมครับเนี่ยสุดในไทยนะครับผมก็ ฝากกดไลค์นะผมกดแชร์นะครับกดติดตามช่องลูกค้าไม้เอาไว้นะครับผมบอกว่านะครับสุดในไทยนะผมตรงนี้นะครับ ก็ยังไม่มีใครทำลายสถิตินะผมนะตอนนี้นะครับผม สำหรับที่ผมทำไว้ก็คือ2เมตร8เซนความกว้างนะครับ2เมตร8เซนนะครับแล้วไม้ต้องสวยนะครับคือไม้ปะเปิดอันนี้คือผมไม่นับนะก็คือไม้ปะอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้คือไม้แผ่นเดียวแล้วไม่มีปะเลยท่านผู้ชมอาจจะเห็นครับอาจจะมีตรงนี้เขาเป็นอะไรเขาเรียกว่าตาไม้คดไม้นะผมไม้อาจจะหายไปนิดนึงนะครับผมตรงนี้นะครับถือว่าไม่เสียหายนะครับอาจจะมีปะที่ผม ท่านผู้ชมอาจจะเห็นที่ไม้ใหญ่ๆอาจจะมีปะ รอยไม้เสริมไม้อะไรอย่างนี้ผมไม่นับนะครับไม้นับไม้สวยนะผมนับไม้สวยนะครับแบบนี้นะครับ208เซนทำไว้นะครับแล้วก็โต๊ะกลมเนี่ยผมทำไว้คือ280เส้นผ่าศูนย์กลางนะผมหนาประมาณเกือบ10 นิ้วนะผมที่ทำไว้สถิตินะครับผมก็ฝากกดไลค์นะผมกดแชร์นะครับผมแล้วกดติดตามช่องรุ่นคำไม้เอาไว้นะครับผมมีไม้เฟอร์นิเจอร์ที่ผมสวยๆแบบนี้นะครับ มาให้ท่านผู้ชมรับชมกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมนี่ครับก็วัยรุ่นค้าไม้ผมก็ฝากผลงานไว้นะครับ จากร้านเฟอร์นิเจอร์น้องเสือนะครับไม่มีผิดพลาดแน่นอนนะครับ นี่เห็นไหมครับเป็นลายเปลวไฟนะเปลวไฟนะครับเป็นเขาเรียกว่า เขายังไม่ได้จัดเป็นหนึ่งในลายของไม้มะค่านะเพราะว่า มันหายากนะผมหายากน้อยน้อยต้นนะผมน้อยต้นจะมีสักต้นนะครับเขาเรียกว่าลายเปลวไฟเปลวขึ้นแบบนี้นะครับถ้ามีเยอะๆนี่ก็ราคาแพงนะผมแบบนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ เขายังไม่ได้จัดอยู่ในจัดอยู่ในโหมดของลายไม้แปลกเพราะว่ามันหายากนะผมหายากจนแบบว่าเขาคิดว่ามันอาจจะมีแค่ต้นเดียวนะผมแต่ที่ผมเห็นในชิ้นงานมันเนี่ย ก็หลายต้นแล้วนะครับมันเป็นหลายชิ้นแล้ว ถ้าผมจะเผยแพร่ไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะมีคนพบเจออะไรอย่างเงี้ยอาจจะจัดอยู่ในหมวดของลายมะค่าด้วยเพราะว่ามันเกิดจากลายไม้มะค่าผม ประดู่ถามว่ามีไหมมี ผมไม่เคยเห็นแค่ชิ้นเดียวคือชุดรับแขกผมลายเปลวไฟนะผมแบบนี้นะครับ ลายเปลวไฟนะครับเขาบอกว่าเป็นลายเสือหรือเปล่า ผมบอกว่าลายเสือนั่นอีกแบบหนึ่งนะแต่แบบนี้เป็นลายแบบว่าเหมือนเปลวไฟนะผมเนี่ยครับเป็นลวดลายของไม้อย่างเงี้ยติดปุ่มนะครับนี่ติดปุ่ม นี่คือลายเปลวไฟนะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันจะมีลายส้มๆนะผมเหลืองๆนะครับ แล้วมีตัดขอบด้วยสีดำนะครับเห็นไหมครับ เป็นลายไม้ธรรมชาติเขาจะบอกว่าเฮ้ยอันนี้เขาว่าสีหรือเปล่า ผมท้านะผมท้าเลยนะครับ ว่ามาเอาหินเจียมาปาดลายนี้ก็ยังดูนะผมเพราะว่าผมลองมาหลายครั้งแล้วนะครับ เขาคือลายไม้แท้ๆนะผมแล้วผมก็รับประกันนะผมถ้าถามว่าสถานะตอนนี้นะผมของตัวนี้นะครับ ปิดการขายไปแล้วนะผมแค่มาลงโชว์นะผมมาลงให้ท่านผู้ชมมารับชมกันนะครับ ด้วยความสวยงามของไม้นะครับด้วยความหายากของไม้นะผม ก็สำหรับวันนี้นะผมฝากผลงานนะครับ แล้วก็กด ติดตามไว้นะผมมีไม้ใหญ่ๆแบบนี้นะผมมาให้ท่านผู้ชมรับชมกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ